คนจีนนะผมนะหัวหมอนะผมเอาเครื่องนะครับซ่อมนะครับแล้วมาใช้ชื่อเดียวกันเนี่ยคำว่า refurb
เขาก็ทำให้เหมือนเครื่องที่ไม่เคยซ่อมมาก็ได้
อืมขายในเออสปป.ลาวเนี่ยเยอะไหมครับ
เยอะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยอยู่ สองหมื่น ปลายๆเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเขาไปซื้อแค่ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่แล้ว
โอเค
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืมคลิปนี้ครับเป็นคลิปความรู้ครับผมนะแล้วหัวคาดหวังว่าทุกคนจะดูจนจบนะเพราะว่าคลิปนี้นะครับค่อนข้างมีรายละเอียดที่เยอะนะครับผมเรามาพูดถึงเครื่อง iPhone ธรรมดาตัวหนึ่งครับที่นะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยกำลังจะซื้อหรือใช้อยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้สิ่งนี้นะผมนะเครื่องตัวเนี้ย ผมให้ดูนะครับทุกคนอาจจะดูไม่ออกเลยว่าเฮ้ยผมพูดถึงอะไรนะครับผมจะบอกว่าเครื่องตัวนี้นะครับในตลาดนะครับขายกันเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะผมก็คือเครื่อง refurb หรือเครื่องบิวนั่นเองครับ refurb เนี่ยครับมีสองแบบนะผมนะก็คือ refurb จากทาง Apple เองนะครับเอาเครื่องที่ลูกค้ามาเคลมนะผมทำการบิวนะผมทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่โดย Apple นะผมแล้วก็มาขายเป็นกล่องสีขาวแต่ว่าคนจีนนะผมนะหัวหมอนะผมเอาเครื่องนะครับซ่อมนะครับแล้วมาใช้ชื่อเดียวกันเนี่ยคำว่า refurb นะครับเอามาขายทุกคนในราคาใหม่แต่ว่าถูกกว่าตลาดนะครับซึ่งหลายคนคิดว่าเฮ้ยได้ของใหม่ทำไมราคาถูกก็เลยซื้อเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เยอะแยะมากมายครับผมนะที่ขายนะครับตรงนี้ผมจะบอกนะครับรายละเอียดต่างๆครับในคลิปนี้ครับผมนะอย่างแรกเลยครับอย่างแรกนะครับทุกคนหยิบขึ้นมาปุ๊บดูไม่ออกเลยจริงๆครับมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันดีกว่าครับตรงนี้ครับมีคนมีความรู้นะครับแล้วก็เป็นคนเก่งในสปป.ลาวครับผมนะที่ผมจะนั่งคุยด้วยก็คือนะครับผมอาจารย์เบิร์ด Fix Apple นั่นเองครับผมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยครับผมนะยังไงก็ขอบคุณที่ให้เกียรตินะมาคุยกับพวกนะผมนะ
ครับผม
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักอาจารย์เบิร์ดเขาคือนะผมร้านนะครับช่างซ่อมมือหนึ่งนะครับในเวียงจันทร์นะผมแล้วก็เป็นอันดับสามของเอเชียด้วยครับผมซ่อมเก่งมากๆครับผมแล้วก็นะคร่ำหวอดในวงการมือถือเนี่ยนะครับในประเทศไทยเขาคือคนไทยนะแต่ว่ามาเปิดร้านที่ลาวนั่นเองครับผมอ่ะนะครับอย่างแรกเลยผมอยากรู้ว่าเครื่อง refurb เนี่ยหรือเครื่องเอ่อเครื่องบิวแล้วกันเนาะขายในเอ่อสปป.ลาวเนี่ยเยอะไหมครับ
เยอะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมนะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะแล้วดูภายนอกเนี่ยดูออกไหมครับผมอาจารย์เบิร์ต
ดูมันดูไม่ออกพี่
อืม
มันต้องเอามากดเล่นดูแล้วก็
อ๋อ
สัมผัสหน้าจอ
โอเคครับผมเรามาพูดถึงรายละเอียดต่างๆสำหรับตัว
ใช่
body ก่อนเลยสำหรับคนที่ไม่รู้ไปซื้อเนี่ยวิธีการสังเกตนะเพื่อไม่ถูกหลอกเนี่ยยังไงบ้างอาจารย์เบิร์ตจากภายนอกก่อนเลย
คือคือถ้าเราดูจากภายนอกอ่ะคือพวก body อ่ะมันจะไม่เหมือนของแท้พี่หวังนึกออกปะแต่ว่าคนที่ไปซื้ออ่ะบางทีเขาก็เขาก็ยังบางทีเขาไม่เคยเห็น
อืม
body แท้
อืม
แล้วก็เขาเน้นราคาที่ว่ามันถูกด้วย
อืม
โดยโดยจริงๆเขาต้องต้องศึกษาให้ให้เยอะกว่านี้การที่เขาจะซื้อเครื่อง
อืม อ่ะ งั้นข้อแตกต่างสำหรับคนที่ได้จับเครื่องแล้วอ่ะข้อแตกต่างภายนอกก่อนนะยังไงบ้างครับผม
คือถ้าเป็นภายนอกเนี่ยเราต้องอย่างนี้พี่ก็คือพวกปุ่มกดพวกเนี้ย
อืม
พวกปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าปุ่มตัว power นะครับ
อืม
อ่ามันจะกดแล้วมันแข็งมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของแท้
อืม
พอเรากดอ่ะดัง เนี่ยถ้าดังแบบแก๊กๆไม่ใช่แล้วมันมันต้องนิ่มกว่านี้
ไม่ใช่เลย อ๋อ ใช่ไหม
ใช่
เวลากดมันจะ smooth มากสำหรับใครก็ตามที่เคยได้จับเครื่องแท้ไปแล้ว
ใช่และแล้วก็พวกอ่าสวิตช์มอเตอร์สั่นอย่างเงี้ยครับมันก็จะแน่นๆแข็งๆเงี้ยไม่รู้
ครับ อ๋อ
ขัดขัด
ของแท้เนี่ยเวลาปรับเนี่ย smooth มาก
smooth มากครับ
ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่มีเลย
ไม่ไม่มี
นะ แล้วภายในเนี่ยเอ่อในการผลิตออกมารูน็อตเป็นไงบ้างจันเบิร์ต
ก็พวกพวกนี้เขาผลิตมาค่อนข้างละเอียดอะพี่ถ้าแกะมาข้างในเราจะรู้ทันทีคือแกะจริงๆอ่ะที่ที่แกะมาหลายๆเครื่องหรือว่าที่ซ่อมมาหลายเครื่องพี่หวงข้างในอ่ะถ้ามันเป็นเครื่องแท้นะครับมันจะไม่มีวอยอะไรเลยนะทุกคนมันจะใสๆไปเลยถ้าเมื่อไหร่ในตัวเครื่องตัวนั้นเปิดมาแล้วมันมีวอยแล้วซึ่งเป็นภาษาจีนด้วยนะครับพวกนี้จะเป็นเครื่องบิวผมตีว่า
อืม ครับ อืม อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
โอเคครับ
อ่า
อ่า ก็ความรู้เพิ่มเติมนะจากจันเบิร์ตก็คือรูน็อตนะครับในการผลิตนะครับ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ Apple เนี่ยเขาทำมาคือเป๊ะเลยครับ แต่ว่าพอมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ย เวลาไขน็อตเข้าไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเครื่องตกหล่นกระแทกปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับ
ก็ก็พวกนี้อุปกรณ์พวกนี้มันจะมีปัญหาทีหนึ่งก็คือส่วนมากจะเป็นพวกกล้องสั่นพี่วะ
อืม ครับ
นะกล้องสั่นจะเป็นส่วนใหญ่เลยถ้าเกิดว่าเครื่องตกมาฝาหลังแตกง่าย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถามว่ากันน้ำได้ไหมพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงกันน้ำพี่วะมันไม่กันน้ำแน่นอน
อืม โอเคพอประกอบใหม่
นะครับ ประกอบใหม่
อ่ะ นั่นคือนะครับภายนอก แต่เราพอเราแกะมาดูข้างในนะครับ อย่างแรกที่หัวจะพูดถึงนะครับ แล้วขอความรู้จากจันเบิร์ตอย่างแรกเลยก็คือนะครับตัวจอนั่นเอง ตัวจอเนี่ยนะเปิดมาปุ๊บเนี่ย หลายครั้งนะครับจะได้จอเทียบใช่ไหมจันเบิร์ต
เทียบครับ
อ่า ตัวจอถ้าโชคดีก็คือ
แต่โชคดีมือสอง
อ่า ได้จอมือสองไปอ่ะ
จอมือสองจอมือสองที่ลอกกระจกมาแล้ว
อ๋อ โอเค
แล้วพอเราดูภายนอกอ่ะมันเหมือนใหม่เลยพี่แต่พอเราแกะดูข้างในอ่ะก็คือเป็นจอลอกนั่นเอง
ครับ อ๋อแล้ว
แต่ก็เป็นจอแท้นั่นแหละแต่ว่า
อืม
อ่าในความรู้สึกของลูกค้าจริงๆอ่ะเขาจะไปซื้อเครื่องเขาอยากได้ของแท้ของดีเลย
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าเขาจ่ายเงินไปจำนวนเต็มแล้วเขามาได้จอลอกแบบนี้มันก็มันก็ไม่โอเคกับเขา
ใช่ แต่ถ้าโชคร้ายก็คือได้จอเทียบเลย
จอเทียบเลย
จอเทียบนี่แตกต่างกับจอแท้เป็นไง
สีสีคนละเรื่อง
อืม
สีพวกตัวหนังสือเราจะมองออกครับพี่
แตกเลย
dead pixel แตกเลย
อืม เล่นเกม touch screen เป็นไงครับ
กระตุกเลยครับ
กระตุกเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะ นั่นคือเกี่ยวกับเรื่องจอนะ คืออย่างแรกเลยครับผมนะ ในส่วนที่สองก็คือมาที่หัวใจหลักเลยก็คือตัวอะไรครับ
ตัวเมนบอร์ด
เมนบอร์ดเนาะ
นะครับเมนบอร์ดบางทีบอร์ดพวกนี้บางทีเขาย้าย ซี พี ยู มาแล้วก็มี
อืม
นะครับพี่หวง
เมนบอร์ดคือตัวนี้หัวใจหลัก
อ่าเมนบอร์ดพวกนี้เขาย้าย ซี พี ยู มานะครับแล้วทุกวันนี้เขาทำเนียนมากเพราะว่าพวกติ๊กเกอร์ติดบอร์ดพวกนี้มันจะมันมันมีผลิตออกมาหมดพี่หวงหรือ
อืม
แม้กระทั่งเขาย้าย ซี พี ยู มาเขาก็ทำให้เหมือนเครื่องที่ไม่เคยซ่อมมาก็ได้
อืม
นะครับโดยที่ลูกค้าเขาก็ไม่รู้
โอเค ก็คือย้าย ซี พี ยู ก็คือสมมุติว่าโดนรถทับมา ซี พี ยู ยังดีอยู่ แนนยังดีอยู่ เขาก็ย้ายมาใส่บอร์ดอื่น
ย้าย ใช่ครับ
ซึ่งความทนทานเป็นไงครับ
ก็มันก็ใช้ได้ไม่นานอ่ะพี่สมมุติว่าเครื่องร้อนแบบนี้เห็นไหมที่ว่าเกิดอาการ
ครับ
อุณหภูมิร้อนเกินไปเห็นไหมทุกคนอ่า restart เห็นไหมทุกคนใช้ได้แค่ประมาณสามนาทีแล้วมีอาการโลโก้ติดดับ
อ่า อืม อืม อืม
อ่าบางทีไม่ใช่โลโก้ติดดับบางทีใช้สามนาทีดับ นั่นก็เกิดขึ้นจากเมนบอร์ดหรือชุดสายแพที่มันเป็นของเทียม
โอเค นั่นครับ นั่นคือเมนบอร์ดที่ไม่ได้ของแท้เดิมนั่นเองครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นความทนทานเนี่ยมันก็จะต่ำกว่า
ต่ำกว่าครับผม
เนาะจากเดิม
จากที่เขาซื้อราคาสมมติว่า สองหมื่น บาท
ๆครับ
เครื่องใหม่ สองหมื่น เครื่องใหม่แท้ สองหมื่นเครื่อง
อืม
refurb อาจจะถูกกว่านิดนึงนะครับแต่เขาไปซื้อเครื่อง refurb โดยเขาคิดว่ามันถูกกว่าร้านนี้ขายถูก
อ่า
แต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกครับเราเราก็ไม่อยากให้เขาซื้อของแพงพี่หวังแต่เราอยากให้ซื้อของดี
อืม อืมอันนี้คำนี้คำนี้ดีมากครับผมนะก็อยากให้ซื้อของดี
ความหมายครับผม
อ่าเดี๋ยวขอนะครับย้ำที่ประเด็นนี้นะครับผมนะในสปปลาวนะครับมีเครื่องขายลักษณะนี้นะครับผมเป็นเครื่อง refurb เนี่ยไม่ว่าจะเป็น iPhone X นะผม iPhone สิบเอ็ด นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสาม Pro Max หรือรุ่นต่างๆมากมายครับผมนะขายสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเชื่อไหมครับว่านะครับมีหลายคนไม่รู้นะครับผมว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นนะในประเด็นนี้นะผมต้องย้ำเลยครับผมว่าต้องทุกคนต้องมีความรู้แล้วก็ตัดสินใจซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้ครับผมถ้าเราซื้อเครื่องนะครับ refurb นะครับในราคาแพงหรือคิดว่าใหม่ไปซื้อเครื่องมือสองเดิมๆดีกว่าครับผมซึ่งจริงๆนะครับร้านจานเบิร์ดมีนะครับใครๆก็สามารถมาซื้อได้นะครับอ่ะต่อเลยครับผมนะที่ประเด็นต่อไปสำหรับเครื่อง refurb จานเบิร์ด
ครับผม
นะครับผม อนอกจากตัว body ที่เทียบแล้วตัวจอที่เทียบแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวบอร์ดที่ซ่อมมาแล้วนะครับในส่วนต่างๆอย่างเช่นนะครับกล้องตูดชาร์จอะไรพวกนี้สวิตช์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พวกนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบถ้าเกิดว่าเราเป็นช่างนะพี่บอกเราแกะดูข้างในเราก็รู้แล้วว่าสวิตช์มันไม่ใช่ของแท้
อืม ครับ อืม
พอสวิตช์ไม่ใช่ของแท้หรือสายแพรไม่ใช่ของแท้เนี่ยการตรวจสอบของ ซี พี ยู เนี่ย
ครับ
มันเข้าไปตรวจสอบพวกนี้นะครับ
อืม
ทีนี้พอมันจับได้ว่ามันเป็นของเทียบหรือของเทียมมันก็จะเกิดอาการอะไรครับพี่สตาร์ทใช่
ครับ ครับ restart อืมโอเคเพราะฉะนั้นก็ยังย้ำว่าของแท้ดีกว่าแท้เดิมดีกว่า
รวมใช่ครับรวมไปถึงทั้งตัวแบตเตอรี่
อืม
พี่บอกเห็นไหมพี่บอกก็พี่บอกก็ซ่อมมาเยอะแล้วผมก็ซ่อมมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
พอเราแกะเครื่องออกมาเนี่ยเราจะเห็นอันนึงที่เป็นรูปตัว L นั่นคือขั้วต่อ
อืม
ไว้เคลียร์ค่า cycle แบตเตอรี่เพื่อให้มันเป็น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมาขายบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่แบตเตอรี่
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์พอเราแกะออกมามีขั้วต่ออยู่ที่แบตจบเลยเครื่องนั้น
อ๋อ
รีเฟอร์บิช ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อตรงนี้สำคัญมากๆครับยังไงขอบคุณที่นะครับยกประเด็นนี้ด้วยสำหรับตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยบางทีนะเครื่องมือสองเนี่ยนะครับเป็นเครื่อง
ครับ
refurb เนี่ยแบตเตอรี่มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ถูก
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือแปดสิบกว่าก็แล้วแต่แต่เขาเขียน
ย้ายขั้ว ย้ายขั้วก่อน
อ่า
ย้ายขั้วไปใส่แบตก้อนใหม่
อ่า
ที่สภาพดี
อ่า
จากนั้นพอถ้าเราใส่ขั้วเดิมแล้วเราไม่มีการเคลียร์ค่า cycle หรือสุขภาพแบต
ครับ
มันก็ยังเป็นสุขภาพเดิมที่ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากนั้นเขาก็เอาขั้วต่อตัวนั้นนะครับมาใส่แบตเตอรี่แล้วเคลียร์ค่าแล้ว
อืม
restore แล้วมันจะได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อให้จับไม่ได้ว่าแบต
ไม่แบตไม่เคยใช้
อ๋อ
อ่า
อ่ะซึ่งลักษณะนี้ในการใช้งานจริงนะครับ เขาเรียกว่าความยาวในการใช้งานต่อวันหนึ่งมันก็จะสั้นลง
มันจะสั้นลงเพราะว่ามันไม่ใช่แบตแท้ไงพี่อ่ามันไม่ใช่แบตแท้แต่เพียงแค่มันไปหลอกตัวซอฟต์แวร์แค่นั้นเอง
อ๋อ โชว์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นพูดถึงตรงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะผมได้ความรู้แล้วก็ชั่งใจดูครับว่าเฮ้ยการที่เราซื้อเครื่องสักเครื่องหนึ่งควรที่จะมองราคาส่วนต่างแล้วก็ดูว่ามันใหม่จริงไหมนะครับรวมถึงการเช็ค
ถูกต้องครับ
serial การเช็คประกันต่างๆถ้าจะซื้อเครื่องใหม่อะเนาะ
ใช่ครับ ถูก
อ่าแต่ถ้าจะซื้อเครื่องมือสองจันเบิร์ตยังไงให้ความรู้ตรงนี้นะผมอยากจะให้จันเบิร์ตโฆษณาร้านสักนิดนึงได้ไหมครับ
ก็ ผม Bird Fix Apple นะครับ ร้านอยู่สปป.ลาว บ้านสว่างนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวนะครับ ร้านผมเนี่ยก็คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับสินค้า Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายเครื่องมือสอง มือหนึ่งก็มีบ้างไม่เยอะมากนะครับแต่ส่วนมากผมจะเน้นมือสอง
อืม
มือสองผมก็ซื้อมาจากร้าน HoukandBank นะครับ ซื้อมาจากร้านพี่หวก ลูกค้าในประเทศเราอยากได้ก็สามารถทักติดต่อได้ แล้วก็เน้นจริงๆก็คือเน้นในส่วนของเรื่องซ่อมนะครับ ทุกอาการนะครับทำได้หมด ถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างแหละที่มันไม่ได้ก็มีนะครับแต่ส่วนมากก็
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นนะผมนะก็หวกยังใช้ชื่อเสียงหวกการันตีได้เลยครับว่าอาจารย์เบิร์ตนะครับผมนะดูแลลูกค้านะครับมาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรื่อง quality หรือคุณภาพแล้วก็นะฝีมือนะมือไม้เขาเนี่ยการันตีด้วยอันดับสามของเอเชียหรืออันดับหนึ่งของเวียงจันทร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครอยู่สปป.ลาวนะผมนะร้านนี้เป็นร้านที่เชื่อใจได้แล้วก็มีฝีมืออ่ะก็ อาจารย์เบิร์ตขอคำนิยามสำหรับเครื่อง refurb ว่าน่าใช้ไหม
เครื่องก็เหมือนก็เหมือนที่ผมบอกพี่ว่า
สุดท้ายแล้ว
เราอ่ะไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องแพงแต่เราต้องซื้อเครื่องดีพี่
ครับ อืม
นะครับ ฉะนั้นลูกค้าทุกคนต้องศึกษาว่าในเครื่องสมมุติว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยอยู่ สองหมื่น ปลายๆเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเขาไปซื้อแค่ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่เลย
โอเค
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
พี่บอกนึกออกใช่ไหม
เข้าใจ
อ่า นั่นแหละครับ
โอเค เนาะก็สุดท้ายก็ใครมีอะไรก็สามารถจะพิมพ์ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือใครอยากจะมาร้านอาจารย์เบิร์ตก็พิมพ์ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยถ้าไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะให้นะทีมออนไลน์ของพวกนะคิวเหน่งแล้วก็ยีนเนี่ยเข้ามาตอบให้ยังไงถ้าใครชอบคลิปลักษณะนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะ YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี แล้วก็ฝากร้าน Bird Fix Apple นะผมนะอยู่ตรงข้ามนะครับโรงพยาบาลศิลป์ไว้ด้วยนะผมเจอกันในความรู้ครั้งหน้ารับรองว่าเด็ดแน่นอนวันนี้ไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ